เจตนาวันนี้เพราะอยากให้ลูกค้า FC หรือแม้แต่เจ้าของบ้านในอนาคตได้เห็นบรรยากาศยามเย็น ที่ Enjoy Home Plus เฟส 3 นากลางสูงเนินนะครับ ที่ไลฟ์ ตอนเย็นๆแบบนี้เพราะอยากให้เห็นบรรยากาศยามเย็น จากหน้างานจริงบ้านจริงบรรยากาศจริง ว่าร่มรื่นน่าอยู่ขนาดไหน ฝั่งตรงข้ามก็เป็นแปลงว่าง นะครับบ้านเราก็ มีเพียงแค่2หลังเท่านั้น มุงหลังคาที่จอดรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูฝั่งตรงข้ามนะ ฝั่งตรงข้ามโล่งๆแบบนี้เลยครับ ทักทายทุกท่านนะครับผมโค้ชเดี่ยวพาชมหน้างาน Enjoy Home Phase 3 นะครับแล้วก็แบ่งปันข้อมูลในส่วนของลูกค้าควรระวัง ก่อนซื้อบ้านอันนี้โดนกันมาเยอะมาโดนกันมาหลายแสนแล้ว บรรยากาศยามเย็นที่ Enjoy Home Plus เฟส 3 นากลางสูงเนิน นี่ มุงหลังคาที่จอดรถเรียบร้อย เหลืองานไฟงานฝ้าแล้วก็งานกระเบื้องที่จอดรถนะครับ ส่วนกระจกอลูมิเนียม ประตูรั้วเหล็กระแนงทีมงานเราจ่อคิวรออยู่แล้วตัดไว้รอหมดแล้วทีมงานเราจ่อคิวเพียงแค่รอสัญญาณแล้วก็ มาดำเนินการต่อได้เลยอันนี้เป็นหลังที่2ด้านขวามือแล้วก็หลังที่1ด้านซ้ายมือ ช่องบริเวณด้านหน้า เราต้องการที่จะไม่ให้บังบ้านก็เลยจะมีระยะห่างของแนวเสาเห็นไหมครับ มีระยะห่างของแนวเสาอยู่เพื่อโชว์ ตัวบ้าน โชว์เฉลียงหน้าบ้านแบบสวยๆโล่งๆนี่วันนี้ทีมงานเราฉาบเสาโชว์ที่จอดรถ คมๆเลยนะครับห้ามเดินใกล้นะ ถ้าเผลอมาโดนเนี่ยอาจจะโดน บาดได้เพราะทีมงานเรา ฉาบคมมากๆนี่ต้องให้เครดิตทีมจับเสียมด้วย ทักทายทุกท่านนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ Enjoy Home Plus เฟส 3 นากลางสูงเนินนครราชสีมาพาชมบรรยากาศยามเย็นนะเจตนาที่ผมไลฟ์ ซะตอนเย็นๆเลยเนี่ยเพราะอยากให้เห็นภาพจริงๆเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของ การที่วันหนึ่งเจ้าของบ้านหรือลูกค้าที่สนใจจะต้องอยู่อาศัยจริงครับนี่ ซอยฉางเกษตรบ้านนากลาง ตรงมาเพียงแค่100 เมตรจากปากทางฉางเกษตรโครงการอยู่ด้านซ้ายมือ โครงการอยู่ด้านซ้ายมือ ห่างจากเซเว่นซีเจตลาดสดตลาดนัด ไม่เกิน300 เมตรนี่บ้านสวยไหมครับ บ้านสวยไหมบ้านสวยไหมทุกท่านบ้านสวยไหม ทักทายทุกคนนะครับผมลูกค้าก่อนซื้อบ้าน นะครับวันนี้เราแบ่งปัน2เรื่องก่อนที่ลูกค้าจะซื้อบ้านพึงระมัดระวังอันดับแรก อย่าไปปิดหนี้ แบบไม่มี ขั้นตอน ไม่มีหลักการ แบบมั่วๆหรือว่ากันตรงๆคืออย่าไปปิดหนี้แบบมั่วๆเพราะขั้นตอนการปิดหนี้ต้องมีแหล่งที่มาของเงิน แล้วต้องดูก่อนว่าเครดิตของเราเนี่ยไปต่อได้หรือเปล่า เรื่องปิดหนี้นะเพราะบางคนจะต้อง ไปหาเงินในอนาคตมาหรือถึงขั้นไปกู้หนี้ยืมสินคนอื่นมาเพื่อปิดหนี้แล้วอยากที่จะได้บ้านแต่เจ้าของโครงการน่ะวิเคราะห์ไม่เป็นวิเคราะห์ไม่ขาดบอกขั้นตอนไม่หมด ผิดแผนเลยไปมากลายเป็นมีหนี้เพิ่ม นี่คือหายนะนะครับ ข้อหนึ่งนะข้อหนึ่งสำคัญมากๆลูกค้าอยากได้บ้านอย่าเพิ่งไปปิดหนี้มั่วไปหมดเลยต้องวางแผนให้ดีมีขั้นตอนเราจะต้องรู้ด้วยว่า ปิดแล้วไปต่อได้หรือไม่ได้จะต้องรอระยะเวลาหรือเปล่าและที่สำคัญคือห้ามสร้างหนี้เพิ่ม นี่ไม่ใช่เป้าหมายไม่ใช่เจตนาของคนที่จะซื้อบ้านนะไม่ใช่ว่าอยากที่จะได้บ้านแล้วก็ไปเป็นหนี้นอกเพิ่มหรือว่าไปวางแผนในการ หาเงินในอนาคตมาเพื่อปิดหนี้เพื่อที่จะไปต่อได้ในการซื้อบ้านนี่แล้วก็ผิดแผนพอถึงเวลาบ้านก็ไม่ได้หนี้ก็ มีหนี้เพิ่มมาอีกเนี่ย โดนกันมานักต่อนักแล้วเพราะเจ้าของโครงการบอกไม่หมดบอกไม่ขาดหรือหลายๆโครงการเจ้าของโครงการคือรู้ไม่จริงอ่ะ เหมือนรู้ไม่จริงบอกแต่ว่าปิดหนี้ตัวนี้เราจะกู้ได้อีก 300,000 กู้ได้เพิ่มอีก 500,000 พอถึงเวลาที่ไหนได้ ต้องรอเวลา หนี้เกิน3เท่าหรือบางคนถึงขั้น ฟ้องร้องกันแล้วอะไรเงี้ยมันมีระยะเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งหมด โอเค ข้อหนึ่งผ่านไปข้อหนึ่งผ่านไป หลังที่สองด้านขวามือสวยๆเลยนะครับพี่โอ ทักทายครับเห็นไหมครับ เห็น ต้นหญ้าไหมต้นหญ้าริมทางตรงนี้ ลมพัดเย็นสบายเพราะที่มันโล่งไงฝั่งตรงข้ามที่มันโล่ง จึงทำให้บ้านสองหลังนี้น่าอยู่มากๆนึกภาพที่เราเลิกงานมานะครับเลิกงานมาตอนเย็นแล้วเรามาเจอบ้านสวยๆแบบนี้ บรรยากาศสบายๆจอดรถโล่งๆแบบนี้ที่จอดรถ5 เมตร 20ที่ผมบอก สุภาพสตรีที่ขับรถยังไม่ชำนาญหรือถอยรถไม่เก่ง ก็ยังถอยเข้าออกได้อย่างสะดวกสบาย5 เมตร 20โล่งๆเลย ยังไม่ถึงจุดสำคัญนะเดี๋ยวติดไฟโชว์เมื่อไหร่ผมจะพา มาเยี่ยมชมอีกรอบหนึ่งรับรองสวยงามมากๆช่วงเวลานี้แหละ ถ้า ติดกระจกอลูมิเนียมงานสีเสร็จเรียบร้อยประตูรั้วระแนงแล้วก็ติดไฟโชว์นะครับ ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่สวยและเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องเก็บภาพเพื่อใช้ในการโปรโมทประชาสัมพันธ์ในโอกาสต่อๆไป เป็นภาพหากินของเราว่ากันเถอะ นี่ครับ สองหลังง่ายๆชิลๆสบายๆ Enjoy Home Plus นากลางสูงเนินนครราชสีมาพิกัดซอยฉางเกษตรบ้านนากลางตรงมา100 เมตรซ้ายมือติดถนน คอนกรีตนี่เลยนะครับนี่ถนนคอนกรีตขอบเขตทางนี่8 เมตรเลยนะผิวจราจรนี่6 เมตรแล้วขอบเขตทางเต็มที่8 เมตรเขามาเทไหลทางเทฟุตบาทได้อีกฝั่งเราก็เทเชื่อมชิดกันเลยโอ้โห แบบน่าอยู่สุดๆนะ จากจุดนี้ ห่างเซเว่นซีเจตลาดสดตลาดนัดนากลางสูงเนิน นครราชสีมาไม่เกิน300 เมตรนี่ไอ้กำแพงเขียวที่ผมบอกนี่กำแพงเขียว กลุ่มสหกรณ์ ชาวเกษตรบ้านนากลางหรือว่าฉางเกษตรบ้านนากลาง ตรงนี้เลย ใครได้อยู่โซนนี้จะรู้ดี พาชมบรรยากาศยามเย็นที่ Enjoy Home พัฒน์เฟส3นากลางสูงเนินนะครับผม เจตนาให้ทีมงานเราเห็นบรรยากาศยามเย็นนี่ไงลมพัดสบายสบาย โอ้เจ้าของบ้านสองหลังนี้ถือว่าได้บ้านที่ดีมากๆตุกดีสุดๆน่าอยู่สุดๆนะครับทำเลแบบนี้หาไม่มีแล้ว คือหายากมากๆแล้วเจ้าของที่ก็ใจดีแบ่งให้เราเพียงแค่2แปลงเท่านั้นนะครับนี่เจ้าของที่ใจดีก็แบ่งให้เราเพียงแค่2แปลงหลังที่1ก็ จอดรถกว้างๆเลย ใช่พี่อู พูดถูกเลยมีเด็กๆนี่มาปั่นจักรยานออกกำลังกายตีแบดมินตันบริเวณหน้าบ้านได้อีก นะครับ นี่ ทำไมพี่อูถึงรู้ว่าถ้ามีเด็กนี่สบายเลย นะครับเพราะพี่อูคือเจ้าของโครงการไง พี่อูมีประสบการณ์ในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในการสร้างบ้านขายมาแล้ว แล้วเราก็จะมองภาพออกว่าโอ้โหถ้าได้ทำเลแบบนี้พื้นที่แบบนี้นะครับ ภาพรวมของสิ่งแวดล้อมประมาณนี้มันน่าอยู่มันเหมาะสมกับการอยู่อาศัยมากๆและพี่อูก็เจาะลึกลงไปอีกว่าถ้าบ้านหลังไหนมีเด็กมีลูกมีน้องๆหนูๆเนี่ย มาออกกำลังกายหน้าบ้านได้ นะครับหรือจะว่า ออกกำลังกายอยู่ในบ้านก็ได้แล้วแต่ว่าคือบริเวณหน้าบ้านมันโล่งนะบางทีเข้าปั่นจักรยานนะครับไปซื้อของ ที่สะดวกซื้อนะครับหรือจะตีแบดมินตันหน้าบ้านก็ได้ เพราะรถมันได้เยอะอะไร นะครับอ้าวสุดยอดมากๆสุดยอดมากๆพี่โอ นะครับ โล่งๆนะครับผมทักทายทีมงานเราทุกท่านแล้วก็ลูกค้าด้วยนะครับ ถนน8 เมตรโล่งๆสบายๆ พาชมบรรยากาศยามเย็นจริงๆความคืบหน้าของหน้างานเรามีทุกวัน วันนี้ก็มีฉาบเสาโชว์ด้านหน้าที่จอดรถเนี่ยครับ ยังอุ่นๆอยู่เลยนะเนี่ย แล้วก็ งาน มุงหลังคา ที่จอดรถด้านหน้าหลังคาที่จอดรถด้านหน้าเราใช้แบบเมทัลชีทนะแล้วก็มีงานฝ้ามีไฟโชว์เรียบร้อย ไม่ต้องห่วงนะครับส่วนตัวบ้านนี่เราใช้เป็น C-Pack ตาเพชร สีน้ำตาลนราวดี สวยๆเลยโดยภาพรวม ข้อ2ในส่วนของลูกค้าที่อยากที่จะได้บ้านข้อ2ที่ต้องระวังไม่งั้นอาจจะโดนไปหลายแสน คือการโอนลอย ในส่วนของรถยนต์ เพราะรถยนต์ งวดที่คงเหลือคงค้างเนี่ย นะครับก็จะค่อนข้างเยอะส่วนใหญ่นะก็จะค่อนข้างเยอะหลักแสนหรือหลักหลายแสน มันก็จะมีขั้นตอน1 2 3 4นำไปสู่การโอนลอยไว้ นี่แหละครับเรื่องพวกนี้ผิดแผนมาหลายคนแล้ว มีปัญหากันมาเยอะแล้วแจ้งความร้องทุกข์คดีความโหเยอะแยะมากมายแล้ว นั่นหมายความว่าในส่วนของลูกค้าเอง ก่อนที่จะถึงขั้นตอนนั้นเราจะต้องดูให้ดี ผ่านข้อหนึ่งมาหรือยังเครดิตได้ไหมนะคนที่เราคุยด้วยดีลด้วยใช่เจ้าของโครงการตัวจริงหรือเปล่ามันมีรายละเอียดอื่นไหมมีความรอบคอบในเนื้อหาของสัญญาอื่นๆก่อนหน้านี้หรือเปล่า ความน่าเชื่อถือเป็นยังไง อันนี้คือในส่วนของลูกค้าเพื่อไม่ให้มีปัญหา เพราะคนที่เราคุยด้วย อาจจะไม่ใช่คนที่มีอำนาจในการตัดสินใจก็ได้ และฝากสำหรับท่านเจ้าของโครงการด้วยนะฝากสำหรับท่านเจ้าของโครงการด้วย ก็จะต้องมีความละเอียดรอบคอบ วางแผนให้ดี นะครับมีสัญญาอะไรให้ชัดเจน นะเพราะเจ้าของโครงการจะรู้ดีเรื่องพวกนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าหรือเจ้าของบ้านก็อาจจะคาดไม่ถึง แต่มันมีรายละเอียดอื่นทำให้เกิดการผิดแผนได้ ดังนั้นลูกค้าก่อนที่จะซื้อบ้าน2เรื่องที่ผมว่านี้สำคัญมากๆอันดับแรกคือเรื่องผิดหนี้อันดับ2คือเกี่ยวกับการโอนลอยเล่มรถอะไรพวกนี้ ระมัดระวังอย่างที่ผมแจ้งไว้นะครับ อย่าไปเชื่อใครง่ายๆและการที่เจ้าของโครงการมีตัวตน มี ฐานแฟน มีหน้ามีตาในสื่อออนไลน์ต่างๆมันก็ทำให้ลูกค้าเชื่อถือเข้าถึงได้ง่ายขึ้นด้วย มีผลกับการขายบ้านมีผลกับการที่ลูกค้าจะกล้าส่งเอกสารต่างๆกล้าบอกข้อมูลในเชิงลึกเพื่อเราจะได้แก้ไขถูกจุดโดยตรงเลย นะครับผมโอเควันนี้ก็ฝาก2เรื่องสำคัญในส่วนของลูกค้าถ้าอยากที่จะได้บ้านนะ เพื่อป้องกันไม่ให้เสียเงิน หลายๆแสน นะครับ ผมยืนอยู่บริเวณรั้ว ด้านนอกของหลังที่2นะครับ แล้วก็สาดกล้องไปฝั่งตรงข้าม โอ้ยชิวๆสบายๆเลย ถ้าหิวก็ไปซื้อปลาท่องโกน้ำเต้าหู้ด้านหน้ามากิน ชิวๆเบาๆหรือจะซื้อสลัดผลไม้อะไรก็แล้วแต่มานะครับแล้วก็พักผ่อนอยู่กับลูกกับครอบครัว รถใครเปื้อนๆขยันขยันนี่ล้างรถได้อย่างเต็มที่เลยครับนี่ ล้างรถได้อย่างเต็มที่เลยน้ำก็จะไหลลงมานี่ฟึบนี่มาลงท่อระบายน้ำด้านหน้าตรงนี้ ทำให้เรียบร้อยเทสโลปให้สวยงามเชื่อมทางเข้าออกเรียบร้อย Enjoy Home ของเรามืออาชีพอยู่แล้วทำบ้านมาโอ้โห เยอะแล้ว โดยภาพรวมประมาณนั้นนะครับผมน่าอยู่สุดๆเดี๋ยวมีความคืบหน้าของหน้างานและ จุดสำคัญคือ ตอนที่ไฟตกแต่งเสร็จ ผมจะพามาชม ช่วงบรรยากาศเย็นๆแบบนี้แหละเพราะเปิดไฟแล้วมันจะโชว์มันจะสวยเปิดไฟโชว์แล้วมันจะสวยมากๆช่วงบรรยากาศยามเย็นแบบนี้ รับรองจะเป็นรูปที่สามารถใช้ในการประชาสัมพันธ์สามารถใช้ในการแนะนำลูกค้าบอกต่อๆได้อีกเยอะมากๆเพราะมุมนี้มันกว้างมันโล่งไง นะครับหลายๆเฟสบางครั้งมันมีพื้นที่จำกัดเหลือฝั่งตรงข้ามวิวมันไม่ได้สวยเท่าไหร่ยังไงอย่างเงี้ยแต่สองหลังของเฟส3นากลางเนี่ยด้านหลังก็จะมีฉากต้นไม้ด้านข้างก็มีฉากต้นไม้นิดหน่อยฝั่งตรงข้ามก็ที่โล่งๆแล้วก็จะมี พวกต้นมะพร้าวต้นไม้อยู่ระยะที่ถ่ายรูปมาแล้วมันสวยอ่ะ โอเคนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ท่านเจ้าของโครงการทุกๆคนสร้างบ้านดีมีคุณภาพขายดีๆโอนรัวๆแล้วก็ เป็นกำลังใจกับลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับท่านใดที่ต้องการบ้านขอให้เอกสารผ่านได้บ้านสมความตั้งใจได้ขึ้นบ้านใหม่ภายในปีนี้เร็วๆนี้ ท่านใดที่สนใจบ้านของ Enjoy Home Enjoy Home Plus ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่นากลางสูงเนินขามทะเลสอโนนสูง พิมายและพื้นที่อื่นๆล่ะคือในโซนนครราชสีมาสอบถามมาได้ 0933296737 0933296737 หรือว่า ID Line EJ Home 909 โอ้โหดูที่จอดรถสิครับ5 เมตร 20นี่ถนน8 เมตรโล่งๆเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับท่านเจ้าของโครงการจะไปมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ถ้าจะจัดสรรให้เริ่มจากจัดสรรจิ๋วก่อน ผมคนเดียวขอบคุณมากครับบ๊ายบาย